โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
ดาวศพ
ดาวศพนี่ก็คือสองคนเหรอ
แต่ว่าเป็นรถ ประมูลนะ
อ๋อ
รถประมูล
แล้วใครมันจะไปตามทันอ่ะ
จะขายไปนะ ขายไปให้ตาเสียนะ
กูลอง
ขายไปกี่ตังค์อ่ะ
เรื่อยๆก่อนแล้วกัน
ขายขาดทุนอ่ะ แล้วก็ขายได้
เดี๋ยว รับไปเวปะ
ใครเรียกวะ ไอ้ดัง
รับไปเวปะ
ไม่รับอ่ะ
รับอะไรบ้างตอนเนี้ย
รับผู้ชาย รับหนุ่ม มีบ้าล่ะ
อะไร
มีเปล่าเพื่อน
ไม่มี
หาคงนี้ เร็ว อยากได้เนี่ย
กระสุน300,000
สวัสดีครับน้องเกล
ดีครับ ไอ้กวิ่งเหรอ
ใช่
ไอ้สัก เฮ้ยไข่มุดดำ
อะไรอ่ะ
เร็วๆโง่
ไฟ กำลังมาแรง
อ๋อเหรอ7 ศพถูกแล้วเออเห็นไหม
พี่แดง
ดำ10 เม็ดค่ะ
ได้10ใบเบทำไงอ่ะ
10 กี่เม็ด
ขายดิได้กี่เม็ด
กี่เม็ด
10 เม็ดอ่ะ
สวย
สวยขายก็ได้หรือเราจะแลกเองก็ได้
แลกเองเหรอ
เออ
ขายดีกว่าขายดีกว่าขายดีกว่าอย่าไปแลกเองเลยกว่าจะขายออก
พี่ครับ
ไอ้ทางหาหนุ่มไม่คนนี้แก๊งมึงอ่ะ
แก๊งกูมีแต่ยู30อ่ะมึงสนใจปะล่ะใส่30กว่าจะ
ได้เลยพอดีเลย
ไม่
ตรงแบบชูด้าแดดดี้
ยิ่งกว่า daddy อีกนิดนึงก็โอ้ยไม่อยากพูดอ่ะเอางี้มึงมีเหล็กขายไหมมีเพชรขายไหม
มี
เยอะปะ
เม็ดละ 2,500 นะ
ฮะ
ลดขนาดได้ปะเอาแค่เอาไม่เยอะเอาไม่เยอะเอา60
เมตร
อย่าไปแลกแลกขาย
60
10 เมตรเลยเหรอ
60
นั่น26
ฮะ
ได้แสน
60เองนะ
แล้วถ้าแลก
เขาขายกันเท่าไหร่วะ
ตอนนี้ 2,000 กว่าเอง2,200 2,300 2,400เอา24 60 เม็ดหนึ่งถือว่าดีแล้วนะไปหนึ่งผ่าน เหล็กมีไหมเหล็ก
เต็มเลย
เหล็ก
เหล็กเอากี่แท่ง
เหล็กเอา15 กล่องมีไหม 1,500 แท่ง
บอกว่าได้200,000พี่แดก
15 ดอก
ลองโพสต์ขายดูดิ
เอางี้
คนในแก๊งมันเลยแสนนึงแต่ถ้าเป็นคนอื่นอ่ะมันขายได้แพง
ไม่รู้อ่ะลองเราหาราคามาดิ
เอางี้
เอาเพชรแล้วกันกูขายเพชร
โพสปุ๊บแล้วบอกว่า
แต่พี่หาเงินแดงอยู่
เหล็ก
อะไรอ่ะ
เหล็กไม่ขายแล้วเผื่อขาย
มีเงินแดงขายไหม
เงินแดง rate อะไร rate 1 ต่อ 1เหรอ
95ได้ปะกูจะเอาไปขึ้นปืนอ่ะจะเอาไปขึ้น
กูขาย หนึ่งหนึ่ง
กูจะเอาไปขึ้นปืนจริง
ไม่ขายละจบ
ๆถ้าไม่ขายอ่ะกูก็ไม่เอาก็ได้งั้นเอาเพชรเหล็ก15กล่องทอง6กล่อง
สวัสดีครับเจเจ
วันนี้ฮะ
ตอนนี้เขาขายกันเท่าไหร่
ไม่ดูว่ะ
พี่ตอนแรกเหรอ
ไม่ขายขายแต่เพชรอย่างเดียว
ยังอื่นไม่เยอะนะ
ไม่
ทอง6กล่องเองนะ
ได้แต่ platinum coin
20 เม็ดได้20 เหรียญใช่ไหม
เออน่ะ6กล่องมันก็มีค่า
95ได้ป่ะไอ้เนี่ย
ก็20
เอางี้ไม่เอาเพชรแต่เอาเงินแดง95ได้ไหม
ไม่ขายแล้วน่ะปะ
เฮ้ยเอาเพชรถ้างั้นอ่ะเอาเพชร
เพชรนะ24นะโอเค60 เมตร
ภูมิใจตัวเกล
ไม่หนูไม่เคยได้นี่เลยอ่ะ
ภูมิใจอะไรอ่ะรุน
ไม่มีอะไรเกลลุงก็ไม่เคยได้เหมือนกัน
เกมเจได้11เบนะ
เปิดมาเจอแต่ใบเบหนึ่ง
มันไม่เห็นให้หนูสักเม็ดเลยอ่ะรอบนี้
ไข่มดดำมาไหมรุน
ไข่มดดำ
ไข่มุกดำ
ไข่มุดไม่ใช่ไข่มด
เราอยู่ที่
ไม่
เราไม่เอาใช่ไหมตอนติดอะไรพวกเนี้ย
โน
มันมี platinum coin เอาไหมลุง
แพลตินัมไม่เอาเออลุงว่าจะถามแล้วแก๊งเองเป็นค่อยๆรันใช่ไหม
ใช่ครับลุงตอนนี้มันกำลังแบบว่าดำเนินการอยู่เพราะว่าตอนนี้คนนำมันเป็นอีปอร์ตไง
ฮะคือใครอ่ะ
ไอ้เหี้ยวอ่ะ
มินอยู่ไหนวะมิน
ใช่พี่เอาไปแข่งอีปูดอยู่
อ๋อ
ซ้อมทุกวันมันก็เหนื่อยอะลุงหลายๆคนมันก็แบ่งตัวไปซ้อมอีปอร์ตอยู่คนที่อยู่มันก็แบบตอนนี้ก็ต้องฟาร์มเก็บของให้กันก่อน
ถือว่าดีนะ
แล้วรอเขากลับมาฮะ
กลับมาเดี๋ยวได้มัน
ดีสปอร์ตเนี่ย
แต่ก็ส่งเขาไปเล่นกิจกรรมนะกิจกรรมสภาแล้วก็ไปเล่นพวก black market แล้วก็ไปเล่นพวกงานร้านอยู่ตอนนี้ก็แบบมีแบ่งๆไปบ้างละแต่ว่าถ้าตีต้องรอบอส
ถือว่าดีเอ้ยไอเกลมึงมีรถ exclusive ได้ไง
หนูไอ้นี่ไงเติมฟาร์มไง
64862อ๋อ
40 คันเหรอ
40 คัน
40 คันฟาร์มอ่ะ
40 ครั้งไปยืน FK 40
อ๋อเข้าใจแล้วไอ้เกล
ยังฟาร์มไม่หมดเลยเนี่ย
พี่เหลียวกูหาย
หมดอย่างวะน่าจะหมดแล้ว
มึงฟังนะไอ้เกล ลุงจะแนะนำมึงนะ รถมึงไม่ต้องมีก็ได้
ทำไมอ่ะ
เพราะมึงเอามือหรือเอาตีนขับลุงยังไม่เข้าใจเลยเนี่ยทุกวันนี้
พี่ดัง ไอเกล
ฮะ
เห็นตัวปะ
เห็น
ซื้อสิทธิ์เกาะไหม
อะไรนะ
แก๊งเองซื้อสิทธิ์เกาะไหม500ตัว
สิ่งโดอะไรวะไม่เอาอ่ะ
ปิด black market
สภาซื้อไหมเจเจ
เขาขายเท่าไหร่
นะคะ
ซื้อไหมสิทธิ์เกาะ500ตัว
ไม่เอาครับหนูยังมีอยู่เลยฮะ
โอ้โห
สิทธิ์ดอก500นี่เอาไปขายมันได้เท่าไหร่อ่ะตกตัวละเท่าไหร่
ไม่รู้500มัน1.3 ล้านอะเกลเงินแดง1.3 ล้านอะ
พี่เขาแต่งขอโทษนะคะวันนี้เราไม่ได้ซ้อมกันเลย
โอ้ยไม่เป็นไรครับ
ต้องลงโดมฮะ
เท่ากับตัวหนึ่งก็เท่ากับสองหดน่ะ
ได้ครับ
26ไม่รวม
เองจะเอาไปทำกำไรปะล่ะ
ไม่เอาอ่ะ ไม่คุ้มเลย
ไอ้เกลแต่ว่าช่วงเนี้ยถ้าเกิดว่าสมมติมึงไปจกปูนมึงอาจจะเจอของจริงนะ
อะไรอ่ะ เจ้าของดีเหรอ
มันจะโดน bounty hunter สิ
คืออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
มันจะโดนคนเขาไล่กระทืบเพื่อเอามึงไปติดดอก
หัวเหรอ
ใช่
เออเห็นพี่
เขาเรียกว่าค่าหัวงานดำ
กันดู
จริงด้วยเหรอ
มีแม่งกระทืบแม่งกระทืบกันยับเลย
แต่แล้วเราตกแคปมารุน
มีไอ้จกแคปไม่มีจกแคปมันเยอะเกิน
โอ้หมายว่าหนูไม่ทำไงงานดำอ่ะ
เออมึงลองไปจก
หนูไม่ทำงานในลุง
เผื่อติดไงเผื่อติด
ไม่เอาไม่เอาไม่
เฮ้ยแต่มึงถ้าเกิดว่าสมมติมึงฟาร์มไอ้นี่คือของมึงล้นเลยนะเว้ยเกล
ฟาร์มอะไร
ถ้ามึงได้รถอ๋อ มึง40 ครั้งแล้วมึงเปลี่ยนเป็นเงินซื้อ exclusive เลยใช่ป่ะ
ใช่แล้วก็มีตังอยู่ มีตังแก๊งเพิ่งคืนนี่ให้
โอ้ มึงแม่ง high class เลยว่ะ
ไม่
เฮีย40 ครั้งนี่คือมึงเล่นได้ยาวเลย
แต่หนูซื้อเด็กตู้สี่ไปอะ ถ้าไม่ซื้อน่าจะเดินกว่านี้อ่ะ
แล้วแกมีกี่คันแล้ว
มี สี่คันมีของหนูของพี่จิมของพี่ดิดดี้แล้วก็ของแดงคันหนึ่งมีสี่คัน
เดี๋ยวมึงรอดูก่อนเดี๋ยวมึงรอดูเดี๋ยวรอบอสเยี่ยวกลับมาก่อนตอนนี้เยี่ยวอีปอร์ต
เอาให้มันอาวุธให้ครบก่อนเถอะลุงตอนเนี้ยตอนแรกหนูก็คิดเหมือนกันนะว่าเอออยากได้ exclusive ว่ะแต่พอคิดไปคิดมานะถ้าหนูตีเขากันไม่ตายแล้วหนูจะเอารถไปอุ้มใคร
ของใครไว้อีกคันหนึ่งอ่ะ
อย่าพึ่งดีกว่าอย่าพึ่งดีกว่า เรา
เอาอาวุธก่อน
ดีกว่าใช่
ไม่รู้ว่ากูรู้แค่เนี้ย
ว่าหนูจะขึ้นเกาะนาโนแล้วฮะ
ขึ้นเกาะนาโนใช่ไหม
ใช่
แต่ลุงว่านะถ้าเกิดว่าสมมติมันแบบ เองลงไป นี่ก็ได้นะลงไปฟาร์ม Underworld อ่ะเอาปืน SMG อ่ะ แล้วก็ไปรอล่าบอสอ่ะ
มันต้องใช้เงิน
พี่ปาดิมานะซื้อ exclusive ของแก๊งเปล่า
MG เหรอ
ยูคอย
อยู่โอ้โห2,500
โอ้ เราต้องแบบว่าตั้งกรุ๊ปไปฟาร์มต้องวันที่เขาไม่ใช่ลงโดมกันแล้วหนูค่อยลงไปฟาร์มเหมือนนั้นน่าจะได้อยู่
สวัสดีสวัสดีจูน้องเป็นไงบ้างเนี่ย
สวัสดีครับน้า
เนี่ยแล้วพอเขาตีกันกูก็ต้องมานั่งคิดถึงมึง
อย่างนั้นนะครับนะ
แล้วแทนที่จะอยู่ช่วยกูไอสัตว์
โอ้โห
เอางี้ดีกว่า มึงอย่าไปทำแกงเขาแตกแล้วมึงเบื่อแล้วมึงกลับมาช่วยกูแล้วกัน
เว้ย โอเคครับนะ
เออยินดีต้อนรับเสมอน้อง
แก๊งเขาแตก
นะไปแล้วครับ
เนี่ยกูว่าเดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวกูว่ากูจะเอาหลานๆกูเข้าไปเป็นตำรวจแล้วเนี่ย
อู้
ปะเป็นตำรวจ
หยุดนะนับ
นะครับไอ ultimate นะครับมันคืออะไรครับ
ทำไมเมื่อกี้เดียวเสียงแก่จังเลยอ่ะเดี๋ยวพูดเหรอ
ไอเจ พวกเดียวกันเออ
หยุดนะนับ
แก่มึงก็แก่
ไปแล้วครับน้าสวัสดีครับ
ไอ้มึงด่าแก่ฮะ
โอ้
นะไอเดอร์มันด่านะชัวร์เมื่อกี้
ไอเดอร์มึงด่าใครแก
ไอ้นุครับนะ
โอ้แป้ง มาจังหวะดีซะด้วยเวน
มันบอกว่ามึงเก่งอะไรสักอย่างไม่แก้ชื่อ
ไอ้แล้วเอาบัตรเราไปฟามิโก้
ไอ้นาง
ไอเจแต่ถ้าเกิดว่าสมมุติแบบเรา
ไปเอาที่ปูดินาง ไป ตู้ล่านนะ
เอเลดคิวก็ได้นะ
ไอ้ตู้ล่านซ้ายมือดังจี
คนส่วนมากเขาไม่ค่อยนี่คนส่วนมากเขาไม่ค่อยแบบเขาเรียกอะไรนะ เขาไม่ค่อยเห็นความสำคัญของเอเลดคิวแต่ว่ามันช่วยเราช่วยคนได้เยอะจริง
ๆตอนแรกหนูควรจะเก็บด้วยเอเลดคิวแล้วหนูก็เอาเอเลดคิวไปตีมาเชเล่นหมดเลยลุง
รู้นี้แหละ
ขอเยียบสักที
ก็ดี
อะไรนะเกล
ตอนฟาร์มอโต้มันมีเดมเล็บคิวให้แลกด้วย
ใช่
ใช่บางคนนั้นต้องเก็บเอเลดคิวแล้วที่เอาไปเล่นเอาไปตีเล่นหมดเลยอ่ะ ตรงนี้เอาไปแลกปืนดีกว่าไม่เงย
คือมันเฟี้ยวนะเอเลดคิวอ่ะคือมันเป็นได้ทุกอย่างเลยนะมันเป็นวัสดุทดแทนนะ เราต้องลองใช่เราต้องลองศึกษาดูดี
ๆอย่าได้อ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกค่อยๆ
มันใช้เอเลดคิวกี่อันถึงจะ
คืออะไรอ่ะปล่อยศพด้วยอ่ะ
เกลพาเจไปดูสิ
วันนี้
เดี๋ยวหนูจะไปตู้เหมือนกัน
ยังไม่ได้เลย
มัน
เดี๋ยวหนูมานะลุง
โอเคตู้เอเลดคิวมันมีอยู่ข้างล่างปะวะเป็นโลก
ไม่มีค่ะมีแค่ที่2.0ที่เดียว
เนี่ยเจพาไอเกลพาเจไปดูดิ เดี๋ยวกันละหลาน โอเคจ้า
เจอกันกับพี่เมโลเจอกันกับพี่สภาเจอกันครับลุง
โอเคครับ โอเคจ้า
โอเคสวน
ไม่มีพี่แล้วคราวนี้ไม่มีเรื่อง
หรือว่าจะอยากเอาอีกสักดอกหนึ่งให้มันเป็นกลม
เจเล่
ครับพี่ชาย
โอเคสวน
พาไปเลเวลด้วยนะ